เดี๋ยวย่าพา สวัสดีค่ะ สวยงามมากนะคะอลังการงานสร้างค่ะ นี่นะคะ
เอาเลยเอาเลย
นี่นะคะ
แบตผมไหล
จะหมดเลยใช่ไหม
ไหลจนแบตหมดเลย
โอ้ โอ้ยนะคะสามเพลงใช่ไหมนะคะ นี่นะคะ อืม นะคะ สามเพลง จบแล้วโอ้ย อ๋อบ้านสวนสีหมู่แปด อืม
ก็อันนี้ ขึ้นมาที่ฟ้านะครับฟ้า Channel นะครับ
ขึ้นได้ขึ้นได้
เขาลงมา
ถ่ายเขาลงมาแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วพอดีเลยจ้าสามเพลงสวัสดีค่ะ
งดงามงาม
ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้านี่ใครเอ่ยช่องอย่างนี้
แสง Channel ครับ
หืม
แสง Channel
แสง Channel ทักพี่หอมไหมเข้าไปเด้อชอบคุณย่าชอบเล่าสตอรี่
ไม่แต่ก่อนนะปุ้ยตามแล้ว พี่จันหอมเปลี่ยนชื่อเป็นคุณย่าชอบเล่า
อันนั้นมันโดนปิดจ้ะ
อ๋อเหรอปิดเรื่องอะไรอ่ะพี่
ทั้งหมดเลย
จริงเหรอ
ก็ลุงป้าโดนก่อนลุงป้าลุงป้าก็โดนแล้ว
อ๋อจริงดิ
โอ้โดนกันเยอะอยู่ วันนาทีก็โดนแล้วเออโดนเยอะ
ไปทางหน้านะครับที่หน้าโดมนะ ด้านทิศตะวันออกนะครับนางรำทุกท่านนะครับ
ขอบคุณมากเด้อเข้าไปเม้นในช่องไอเดียเด้อเด้อจ้าเราจะได้ไปตามเนาะ
ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับ
ได้ไปตาม
เปลี่ยนชื่อเป็นชื่ออะไรนะตอนนี้
ย่าชอบเล่าสตอรี่จันหอมสตอรี่แล้วคุณพ่อมาเพิ่งวิ่งมานี่เพิ่งมาเพิ่งมานี่
ยังไม่ได้ซิมเลยโย
หืม
โอ้ตายแล้ว ตอนนี้
ค่ะค่ะพ่อนั่นแหละ
ให้คน
อ่ะ
ชาก่อนแล้วค่อย
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยว
เดี๋ยวแกบอกแกจะหยุดสักพักหนึ่งเพราะว่าอันค่ะ
ย่าชอบเล่า
เล่าสตอรี่ค่ะนี่ช่องอะไรนะคะเนาะ
แสง Channel ครับ
แสง Channel ครับผม เอฟ ซี ลุงป้าใช่ไหมเอ่ยเนาะ นะคะ อืมนะคะ นี่เนาะกราบสาธุองค์ปู่เนาะค่ะ
มีช่องเดียวใช่ไหมครับ
มีช่องย่าจันหอมสตอรี่ด้วยค่ะ แล้วก็ย่าของหลานสตอรี่
ย่าเลยครับ
ย่าของหลานสตอรี่
ย่าของหลานสตอรี่กับย่าจันหอมสตอรี่
จะไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ย่าชอบเล่าสตอรี่นะคะเอฟ
อ่าตอนนี้
ซีจ๋า
ไลฟ์สด
กำลังขึ้นนี่แล้วก็อยู่ที่โรงทานนี่ค่ะ
เข้าไปกดติดตามได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คอมเมนต์ด้วยเด้อว่า เอฟ ซี คุณแสงนะคะเนาะค่ะ อืม ค่ะ น้องไปให้อยู่ตรงนี้นะคะลูก ค่ะ นี้นะคะอุ้ยนะคะ ไอ้หอมกันตั้งไว้นี่โน่นด้วยนะคะเนาะที่โรงทาน นะคะ เอฟ ซี จ๋า อืม ค่ะ
ให้เต็มข้างบนค่ะ
อิสระจ้าจ้าจ้าได้จ้า อ่า มันหมุนใช่ไหม สัญญาณไม่ดีใช่ไหม นี่นะคะ ย่าหอมก็อยู่ที่โรงทานนะคะเนาะโรงทานก็ไม่ทันนะคะ เอฟ ซี จ๋า ถ่ายรูป
เตี้ยๆกันสิยืนข้างหน้า
นี่นะคะเป็นประวัติศาสตร์นะคะเขาเรียกว่าทางการ
นั่งดีกว่า
ก็อยากเขากล้องแต่น้องบัตร ไม่จะเขากล้องแต่น้องบัตร
อ๋อนะคะเดี๋ยวแม่เขาอัน ขึ้นมาถ่ายข้างบนองค์ปู่นะคะ มาเก็บภาพข้างบนนะคะเนาะเดี๋ยวเราไปอยู่ข้างล่างนะคะอ๋อถ่ายทางโน้น อ๋อเดี๋ยวรอรอนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะสวัสดีจ้ะนะคะพ่อเก็บรูปเยอะนะคะเนาะ ต้องไปข้างบนด้วย สาธุนะคะโอ้คุณลุงอยู่นู่น คุณลุงอยู่นู่นค่ะ เอฟ ซี นะคะคุณลุงอยู่โน่น คุณลุงอยู่โน่นคุณลุงอยู่โน่นเดี๋ยวนะคะคุณลุงคุณป้าอุ้ยนะคะ นะคะเดี๋ยว ยังจัดแถวอยู่เอ้าเอามีไหนละลาย
เห็นระเบิดอะไรระเบิด
ไม่ได้เลยหายวุ่นๆเลย นั่นนะ
ตาลายแท้
เออนั่นนะ
เอาเครื่องไฟมาท้าย
นะมาถ่ายก่อน พ่อถ่ายเดี๋ยวพ่อแบ่งให้ด้วยพ่อส่งให้
เอาเดี๋ยวส่งให้
เออพ่อส่งให้ ค่ะอยู่โรงทานกันนะคะโอ้ยหอมนะคะ เอฟ ซี หายไปได้หมด นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ
ป้ากับลุงขอถ่ายรูปน้ำเป็นด้วยค่ะ ค่ะป้าแตนขอถ่าย
เอาขึ้นไปเลยแม่ขึ้นไปเลยถ่ายรูปกับคุณลุงคุณป้า
ขึ้นไปถ่ายข้างบนสวยกว่าครับขึ้นไปถ่ายข้างบนกับป้าแตนเลยครับ ถ่ายรูปกับลุงพลป้าแตนข้างบนสวยกว่าครับขึ้นข้างบนเลยครับผม
หรือว่ามันปิดการมองเห็นหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ถ่ายรูปนะคะขอถ่ายรูปกับคุณลุงนะคะ อ่า
หนึ่งสองสาม
มันหมุนใช่ไหมคะ มันไม่เห็นคุณป้าไม่เอ่ย
เออ เอาไปเอาไป
นี่นะคะ
สองสาม หนึ่งสอง
โอ้
เอาไปยัดปากได้กัน
อันนี้สงสัยอันนะคะอันดนนะคะ เก็บภาพมุมสูงนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ สวยงามมากเลย มาแล้วเก็บภาพคุณลุงคุณป้า เก็บภาพมุมสูงนะคะโน่นนะคะโดนนะคะ ค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะทุกคนจ๋านะคะ <laughs> กำลังเตรียมอยู่ นี่นะคะ เอฟ ซี จ๋านะคะ ค่ะถ่ายกับลุงได้นะคะเนาะถ่ายกับลุงกับป้าน้องเต๋อนี่ อันนี้ลุงป้านะคะ ลุงหล่อป้าสวยนะคะ เอฟ ซี สวยมากนะจ๊ะขอบคุณมากจ้ะ อาจารย์วิ่งวิ่งจากโรงทานมานะจ๊ะ เสียงปิดไหมเนาะเสียงปิดเสียงอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะ ไม่ได้ปิดนะ เสียงมีนะคะเนาะ เอฟ ซี อ้าวปิดเสียงเหรอคะ
ค่ะแจ้งนางรำนะคะสิบเก้านางรำนะคะใส่ชุดสีเหลืองนะคะเตรียมตัวนะคะนางรำสิบเก้านางรำนะคะจะรำที่หน้าหอพระนะคะนี่แจ้งหัวหน้านางรำไปแล้วนะคะสิบห้า สิบเก้านางรำนะคะ เสื้อสีเหลืองนะคะแล้วก็ต่อไปกับสรศรีนะคะจะรำถวายเก้านางรำนะคะเตรียมตัวด้วยนะคะสรศรีนะคะ
นะ นี่ <laughs>
ถ่ายรูปกับทุกคน
ฝากขออนุญาตประกาศประชาสัมพันธ์นะคะ ขอเชิญนะคะ ท่านที่มาร่วมงานนะคะ ช่วยอุดหนุนเสื้อนะคะ
ค่ะจันห
องค์ปู่ปาริจิตนาคราชของเราด้วยนะคะ
อมคนงามก็มาเจ้ามาเจ้านะคะ
ได้เยอะนะคะแค่หนึ่งพันตัวนะคะ แล้วก็จะมีสินค้าของกลุ่มแม่บ้านนะคะ สินค้าโอท็อปของกลุ่มแม่บ้านบ้านสรศรีนะคะ
จันหอมทำโรงทานด้วยนะคะ
จะเป็นตะกร้านะคะ ถ้าใครซื้อวันนี้ ก็เหมือนว่าได้ร่วมทำบุญด้วยนะคะ ร่วมทำบุญกับถวายองค์ปู่ด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งนี่จะร่วมถวายกับองค์ปู่นะคะ ก็เชิญ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ถ้าใครอยากร่วมทำบุญก็เชิญที่กองอำนวยการนะคะขอบคุณค่ะ
อ๋อลุงป้าไปโน่นเลย
อ่ะ พิธีกรก็ลุงพลนี่แหละครับ เพราะพี่วัดนะครับไปซื้อของอยู่เนาะ
<laughs> คุณลุง <laughs>
นะครับเย็นนี้ก็จะมีการ นะครับ แสดง ของ นักแสดงทีมต่างๆนะครับที่จะ แสดงถวายพระปู่ตอนเย็นนะครับท่านใดที่สะดวกนะครับก็ ขอเชิญนะครับร่วม นะครับ ถวายบายศรีองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับตอนเย็นนะครับ
รุ่นอย่างเงี้ย
ลุงพลป้าแตนขอถ่ายรูปด้วยหน่อย มาสามปีนี้ ยังไม่ถ่ายกับป้าแตนสักทีเลย ถ่ายหน้าหน้า
เขียวออกมา
ค่ะ โอ้ยหนูเห็นในนี้แล้วยังไง
ค่ะโอ้ขอบคุณมากเลยโรงทานก็คนเยอะมาก
ป้าแตนหุ่นดีขึ้นนี่
นางรำที่จะรำถวายหอพระนะครับ นะชุดสีเหลืองนะไปที่ด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้า
ขอบคุณมากเลยจ้า
ค่ะ
ค่ะ โรงทานก็คนเยอะนะคะเนาะ
ค่ะ
ไอ้หอมไปช่วยโรงทานด้วย
หกลง
ส่วนโรงทานนะครับโรงทานที่มานะครับตรงไหนที่ว่างนะครับสามารถ
วิ่ง ค่ะของแอดหอมทาโกยากิอาจ้า ค่ะมาจาก
คน
นำ
เชียงราย
เยอะ
เยอะมาก
โรงทานลงได้ก็
อืม
นะครับลงได้เลยนะครับ
คนเยอะมากนะคะคุณลุงคุณป้าวันนี้นะคะ งานยิ่งใหญ่มาก ปีนี้อุ้ยนะคะอลังการมากเลยนะ นี่นะคะ ดีค่ะ เอฟ ซี จ๋านะคะ จะรำถวายที่โรงพระนี่อีกเนาะ นะคะ
สามัคคีค่ะสามัคคีเอกสารด้วยค่ะกุดเรือคำด้วยนะคะส่งเอกสารด้วยค่ะ
นี่ลูกพรมนะคะ คุณค่ะ
กล้อง กล้องเอาบติดเลยลูกลุงพลนะ
เหรอทำไมไม่ติดอ่ะ
กุดเรือคำนะคะ
เดี๋ยวบ้องได้บ้อง
ขอเอกสารด้วยค่ะสามัคคีด้วยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าลุงป้าเสร็จสักกรรมก่อนนะคะเนาะคุณป้าเสร็จภารกิจเดี๋ยวก็นี่เมื่อเช้าก็นี่กำลังยุ่งอยู่น่ะยังไม่เสร็จเนาะคะเนาะขอขอโทษด้วยนะคะ
กุเรือคำนะครับ
ค่ะเดี๋ยวถ้าถ้าคุณป้าคุณลุงว่างเนาะรอกันก่อนสักกรรมเนาะ
หัวหน้านางรำกุเรือคำแล้วก็บ้านสามัคคีนะครับนำเอกสาร
โรงทานก็นี่เลยค่ะเนาะ ขอบคุณมากเลยเจ้า
ของนางรำมาที่ร้านกาแฟนะครับ
<laughs> งานลุงเยอะมากตอนนี้ยังไม่เสร็จเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ด้านทิศ ตะวันตกนะครับร้านกาแฟ
งานเยอะนะคะ <laughs> พี่คะ จ้า
เก็บเก็บเงินมาแล้วมันบ่ เก่งมันมาแล้ว เขาเปิดบ่ล่ะ
เจ้าอีจ้า อันไข่มูกล้องไข่มูอยู่ข้างหลัง
เอ้าโอ้ยโทษโทษโทษ
เออ กล้องใครไม่รู้
อ่ะส่วนท่านที่จะรำนะครับชุดเหลืองรำที่หอพระใช่ไหมพี่ อ่าด้านนี้เลยครับด้านนี้เลยครับ น่ามาตั้งแถวด้านนี้เลยนะครับ อ่ะมามามาเข้าแถวเลยครับมา อ่ายังไม่ครบมาตั้งแถวก่อน นะครับวันนี้แดดเต็มที่เลยครับ
อันนั้นโอ้ของ พี่พี่อันน้องอิสระค่ะ
อ่า หันหน้าเข้าหอพระใช่ไหมพี่นะ ครับครับ มามาตั้งแถวสวยๆเลยครับ อีกสองท่านนะครับนางรำอีกสองท่านนะ
ร้อนเนาะมันร้อนอ่ะเนาะ อันนั้นพี่หอมตั้งอยู่ที่โรงทานนั่นเนี่ย
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ อ๋อยังไม่มาอีกสองท่านครับนางรำชุดเหลืองนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวรอลำนะ
โอ้เห็นแวบๆต้นมะม่วงเลยนะครับอ่าที่มาอ้วนอ่ะเชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับ
เดี๋ยวให้หอมลงไลน์นี่ก่อนนะคะ